สกล43เดินหน้ามาอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สำคัญครับ 43จะรับส่งผู้โดยสารจากปลาย หลังคานินจา43รับทราบครับ Banpong 252ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่
ใต้ก็เลยใต้ซอย 43
43 ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat จุดปลายทางสถานี Surat Than ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี
ซุ้มใต้ปิดกั้นเรียบร้อยครับ
สถานีเพชรบุรี
ซุ้มใต้ดีครับดี
สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ของเรา 43 สมาซุ้มใต้บ้านโป่งปิดกั้นเรียบร้อยเดี๋ยวเบี่ยงขวาไปทางขึ้นครับ
สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง
ใต้บ้านโป่งปิดกั้นเรียบร้อยเบี่ยงขวาทางไป 43 รับทราบครับ ซุ้มใต้ปิดกั้น 252ต่อเนื่องครับ
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก
ดีครับซุ้มใต้ดี
ขอขอบคุณค่ะ